บุญ คือความดี ความประพฤติชอบทางกาย วาจา และใจ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุศล ในพระไตรปิฎกวิธีการทำบุญระบุไว้3อย่าง เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ได้แก่ 1. ทานมัย ด้วยการให้ 2. ศีลมัย ด้วยการรักษาศีลหรือประพฤติปฏิบัติมีวินัย 3. ภาวนามัย ด้วยการเจริญภาวนา คือการฝึกอบรมจิต บุญก็คือสิ่งที่ทำให้เราสบายใจนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยการทำบุญสามารถแยกออกได้เป็นหลายๆอย่างเลย ซึ่งจะนำมาให้ความรู้กันในตอนต่อไป ส่วนตอนนี้เราจะมาบอกว่าบุญนะคะคืออะไร บุญก็คือความสุข ความสบายใจ ความสบายกายนั่นเอง หากว่าตอนนี้เพื่อนๆท่านใดมีความรู้สึกว่าไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าทำบุญแล้วทำไมไม่เห็นผลสักทีนะคะ หรือทำบุญทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ มีวิธีจะมาแก้ไขค่ะ 1นะคะเพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆทำบุญจะต้องมีจิตที่บริสุทธิ์ก็คือว่าต้องไม่คาดหวัง หากว่าเราทำบุญ เราจะต้องทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส เวลาที่เราช่วยเหลือใครก็ตาม เราจะต้องช่วยเหลือนะคะ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตที่อยากจะช่วย มิได้ช่วยเพื่อหวังให้เขากลับมาตอบแทนเราในภายภาคหน้า อันนั้นเขาเรียกว่าทำบุญหวังผล คือทุกคนก็หวังและปรารถนาที่จะให้ผลของบุญสนองด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าความหวังผลที่มันเกินกว่าบุญที่เราทำอะค่ะ มันเป็นกิเลส เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกที่จะทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ คือการให้ด้วยใจที่อยากจะให้นะคะ ไม่ใช่ให้เพื่อหวังที่จะได้อะไรกลับคืนมา อันนั้นคือเป็นการให้ด้วย สิ่งแอบแฝง หรือว่าเป็นการให้เพื่อหวังผลประโยชน์นั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ได้เนี่ย แม้ว่าเราจะทำเงินแค่ทำบุญแค่5บาทนะคะ แต่เราทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ เรามีเงินแค่นี้ เราทำบุญ5บาทค่าน้ำค่าไฟ เราก็รู้สึกสบายใจกับการที่เราทำบุญ500บาท แล้วเราก็ต้องการใบอนุโมทนามา เพื่อที่จะเอาไปลดหย่อนภาษี ความรู้สึกมันแตกต่างกัน อันนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทราบกันอยู่แล้ว ตัวผู้บรรยายเองเนี่ยนะคะ แต่ก่อนก็เป็นพวกที่ทำบุญหวังผลค่ะ ใส่ไป 20 บาทค่ะ ขอพรให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยค่ะ ซึ่งใส่ไป 20 บาทนะคะ ทำบุญหยอดกล่อง 20 บาท แต่ว่าขอพรแบบใหญ่มากนะคะ ซึ่งมันไม่ balance กับสิ่งที่ทำเลยนะคะ เป็นพวกที่แบบ ขอแบบลงทุนน้อย แต่ว่าขอผลกำไรเยอะๆ <laughs> เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ แล้วเราจะทำบุญยังไงให้สบายใจ การทำบุญให้สบายใจก็คือจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเราเองนะคะ ทำตามกำลังที่เรามี หากว่าเรามีทรัพย์ไม่เยอะ เราก็ทำในจำนวนที่เราทำได้และไม่ทำให้เราเดือดร้อน ทั้งครอบครัวแล้วก็บุคคลรอบๆตัวของเรา หรือถ้าเราไม่มีเงิน เราก็สามารถทำบุญได้ด้วยการรักษาศีลนะคะ การรักษาศีลเนี่ยจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตไปยังภพต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็การรักษาศีลยังนำมาซึ่งทำให้เราเนี่ยมีทรัพย์เยอะด้วย มีเพื่อนที่ดี มีบริวารที่ดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยค่ะ ที่จะทำให้สิ่งต่างๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะคะ ครอบครัวมาหมดเลย แค่รักษาศีลอย่างน้อย เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็มาทำบุญอย่างง่ายและได้ผลและได้ผลไปยังภพหน้าเลยนะคะ ก็คือการรักษาศีลและการภาวนานะคะ ก็คือการเจริญสตินั่งสมาธิวันละ 5 นาที 10 นาทีก็ได้นะคะ สะสมไปเรื่อยๆ และเป็นการทำบุญที่ชั้นเยี่ยมชั้นเลิศโดยที่ไม่ใช้เงินเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีความสบายกายสบายใจ เพราะว่าเรามีบุญและบุญของเราก็ส่งผลนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากที่รับฟังกันนะคะ แล้วจะนำธรรมทานดีๆจากสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ให้ทานทำบุญภาวนารักษาศีล ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ